ลำแพนมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ย
ลำเพลินลำแพนมาแม่
โอ้ยเห็นตัวจริงเออ
อุ้ย อุ้ย
พี่ป๋าสวัสดีค่ะ
จ้า
เฮ้ยว่าไงคะว่าไงคะ
จึกว่าคือหมองได้สำคัญอีกเลยอะ
จ้า
คือกันบอวันนี้แหม่
เต้นเก่งเหมือนกัน
หลักงามเด้อ
เต้นเก่ง
แม่
ยายสวัสดี
ตั้งมาดูนี่นี่วันนี้
อ่า
ป่ะ ลำเพลินลูก
มา
ตื่น
ลำเพลินลงมาลูก
ง่วงนอน
ได้ลำแพนนะลำแพน
ลำเพลิน
ลำแพนถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีค่ะ ได้รูปเหมือนเหมือนฝรั่งเลย
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยแต่งตัวด้วย
น้องแพนเพิ่น ไหน
เนี่ยจะขึ้นเลย
เราก็ไม่อยากถ่ายมันหรอกให้คนถ่าย
ไปแม่สถานที่ถ่ายรูปอันสุดท้าย
ปลาเรา
นู่น
ดูนะดูนะพี่
น่ารักจังเ
รับรถก่อน
สอ
ลย ตัวจริง
เอาไปใส่จูมาเร็ว
อันนี้นะแป๋วใช่ไหม
ไปมาไปเอานู้นมา
มันเก่งแล้วขับ
ไหวไหมนี่
ไหวไหมคุณย่าสวัสดีค่ะเห็นแต่ไม่
ใส่ขึ้นมา มา
หน้าหน้าแบบยังง่วง
คลิปน้องแล้วเพื่อนลำแพนนี่แหละ เบิ้งตลอด
เออ
เออ
โอ้ยล่ะ มามามาเอาลงมาก่อนเดี๋ยวแม่มามาถือให้
โอ้ยใช่กับเบิ้งตลอด
จ้า ขอบคุณหลาย
มวน
ๆ ค่ะแม่
โอ้พี่แป๋วขับมาเองนะ
เออ
พี่เพิ่งมาฮอดตะหึงเนี่ยเมื่อคืน
มาตั้งมานอนอยู่อุบลค่ะบ้านบ้านแม่พี่ แล้วก็
เบิ้งแล้วก็
มาตั้งแต่บ่ายสี่โมงแล้วค่ะบ่ายสาม
อันกดรักเลยให้ตลอดเด้นี่ มันเป็นตาหักให้
ค่ะสามโมงกว่า
เฮ้ย
สามโมงสี่โมง
แม่เพิ่นมาถ่าจะหึงล่ะ
แม่มาตั้งมื้อเช้านี้
ไปซื้อขนมปะแม่เพิ่งมาหอด แม่อยู่อุบลนี่แหละโอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่แม่ ไปสวนพี่
นะ ไปดูงูไหม
บ่ได้เด้นางเอกเขา
ไม่
ไป
ต้องแต่ง
กาย
ดูไปดู
ไม่คือสรุปว่ารอนางเอกบ่
ใช่ค่ะรอนางเอก
รอได้
นายนางเอกเขาแต่งตัวอยู่ดูชุดเขาหน่อย
ไปเดินเดินเดินไปเลยไป ไปไปไปดูไปดูไปดู
มาเดินไปดูไหมน้องเพลินไปดูงูไหมคะ
ไปดูปลาปลาปลาพาแม่ไปดูหน่อย
ไปดูอัมเบไป
เป็นงูยักษ์นะ
ไปดูอัมเบเด้อ
ไปดูอัมเบปะ
งูด้วย ใช่
งูยักษ์เลย
พี่นิกกี้จะมาจะโดนแล้วมันว่าน่ะ
มาได้ดนนะครับ
ออกมือเครื่องนี่มันบ้า
กับเมื่อคืนนี่ก็เป็นนำบอกกับวัดนี่ก่อนพอดี
เห็นตั้งแต่ขี่รถน้ำกลน
พี่นิกกี้นะคะทีมงานขอบตาดำนะคะ วันนี้มา
จ้าพี่แป๋ว
ขี่รถน้ำกล
มา
ต้องงอบต้อง
มาเลยอ่ะ
แซงบ่ได้ แซงแล้วลูก
ไปสองคนแถวถอยตรงมันใช่แหละตรงๆมาฝั่งนี้เลยมันไม่มีรถเข้าออกอะเนี่ยมาออกมาฝั่งนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
นางเอกนางเอก
เออแล้ว
คุณเบิงเบิงลำแพนเบิงลำแพน
เอาเป็นเก้าค่ะ
ป้า
เป็นเก้าแห้ง
ซ้อซ้อพาน้องลำเพลินลำแพนไปดูงูจ้ะ
ป้าลำเพลินมาถึงฟาร์มลุงจอนนี่แล้วนะคะ แล้วก็ไปหาพี่ไมค์เลยโดยที่ไม่สนใจแม่แล้วก็ทุกคนเลยนะคะ มาดู
เออ
อุ้ย
มันแพนบ่ฮู้ถอดอะไร
เขาเป็นไรไหมอ่ะ มี
เฮ้ย ดูน้องลำเพลินนะคะ
เมื่อกี้เขาบอกว่างู
ลำแพนนะคะมาดูงู
ลำแพน
เออคุณนายลูกสองคนบ่ทันได้ออกนมนี่แหม่
ลำแพนตัวอะไรนี่
นี่แหม่
ใครอะไรนะลูก ฮะแพนอย่าไปใกล้เด้อแพนกลัวไหมกลัวไหม
โตแล้วบอก
กลัวไหมอุ้ยกลัวไหมนี่ อุ้ยกลัวไหม
เอาไปเลี้ยงไหม เอาไหม เอา
ป้าไปไปเลี้ยงบ่
เอาด้วย
โอ้ย
ยายสวัสดีครับ
ว่าน่ะ
คุณอ่ะ
สอง
เอาเลย
อันแล้วนางนะพุ่นพุ่นที่พุ่นที่
บ่ย้านงูเนาะค่ะ
พูดเวทีอีหล่าพุ่นพุ่นอ่ะที่ใครจะไปทียกมือขึ้น
ทำนี่กินก้นหน่อยเลยเนี่ย
วาย
อืม
มาแม่ลำแพน
ซอ
คนน้อยน่ะ
ซอ ซอบอกว่ามาแม่ลำแพน
อะลำเพลินกลัว
อยาก
บอกยายเอากลับบ้าน
บ่นั่น
ยายกลับบ้าน
ลำเพลินกลัวบ่
กำลังกินแซ่บเลยสวัสดีครับมาหา
กลัว
เอากลับบ้านเร็วอ่ะเดี๋ยวเปิดให้เอาไหม
ไม่แล้วบัวบัวคะ
เอาไหม
ไม่มีแล้วบ่
เอา
เอาไปตรงก่อนหรือเปล่าไม่รู้
เอาไหมมาดูมา นั่นว้ายมันชูหัว
อุ้ยโชว์หัวด้วย
มันชูหัวด้วย
ปรากฏการณ์แสดงว่าเขาเห็น
อุ้ยแพนมาแม่
ไม่กลัวเนาะ
ลำแพนไม่กลัว ไม่กลัวงู
ไม่กลัวเลย ดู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 มันโชว์ลำแพนเนี่ย มันจะไปอยู่กับลำแพนอ่ะ
กินเป็นตัวเลยมันเนาะค่ะ
ไม่ไปใกล้ ดูดูแพนแพนดู
ค่ะ แพนไม่กลัวค่ะ
อ่า
กินขนาดเลยค่ะ
เขาทักทายลำแพนด้วยนั่น
ไม่มี
สวย
กินไปแล้วจ้ะ ลำแพนเก่งมาก
อืม
อือฮึ
กลัวไหมนี่ กลัว กลัวมากไหมคะอืมเอาไปเลี้ยงไหมคะ เอาบ่
เอา
เอาบ่
กลัวเลย
บอกกลัวได้รอด
ไม่กลัวเลย
โอเคลำแพนปิดคลิปให้หน่อยลำแพนปิดคลิปให้หน่อย
ดูพี่
ปิดคลิปให้หน่อย
ฟิวนางเอกเวอร์
อืม
ฮะ
ลำแพนไม่กลัวเหรอคะ
ย่างเอา
มันคืออะไรคะเนี่ย
มันหลอกค่ะ
ใช่มันคืออะไรคะ
ย่าง
คืออะไรอะงูเหรอ
ดูใกล้มากเลยอะค่ะ ไม่กลัวเลยนะคะ
หนูไม่กลัวเนาะไปบอกแม่ไปเอา
กิน ไม่กลัวหนูไม่กลัว
แม่ไปไหนอะงูพูดสิงู
เอา
ไปนู้นแล้ว
เราเคยไปไหนแล้ว
เอาแล้วเพื่อนยาน
น้องลำเพลินย่าน
ปวดอยู่ห่างๆพุ่น
ลำส่วนลำเพลินกลัวค่ะ
เกิดอาการกลัว
ลำแพนไม่กลัว
แต่ว่าน้องบ่กลัวน้องบ่ย้าน
เลยแล้วว่ากล่าวเลยแล้วย่าน
ซอขับรถมาจากนู่นเลยเหรอคะ
ไม่ไม่กล้าเลยไม่กล้า ไม่กล้า
ใช่ใช่
ซอ
แม้กระทั่ง
ตั้งแต่
จากบ้าน
จะเดิน
ออกมาบ้านเราเลย
อ๋อ โอ้กินข้าวยังคะ
เอาย่างย่างเลี่ยนออกไกลๆ
โอ้ยตกคลองเด้อไปเบิ้งเธอะ
นี่ไง
ไป นี่ยืนหนูกลัวมากเลยบอก
มาดูไก่กินงู
โอ้ย โอ้ย
โอ้
น้อง
ลำเพลิน
โอ้ยเอามาหลับตาปิดตา
กลัวไหมคะ
มาปิดตาไว้
กลัวไหมคะ
กลัวกลัวไก่กินงู
กลัวไหม กลัวไหมฮือไม่กลัว
เนี่ยไอ้คนนี้ไม่กลัว
ค่ะ
ผู้หนีก็อย่างเลย
คนนี้เก่งมาก
คนนู้นน่ะอยู่ไกลร้องเลย
ที่ไม่กลัวไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
เอ้ย
ว่าท่านรู้เรื่องอยู่
เออ ใช่ค่ะเรียบร้อย เอาวนมาอีกแล้ว
เอาไปบัดใดก็สิอวยไปใส่ตังงูแม่กระดูกอ่อนเขากำลังแสบด้วยซ้ำนี่
มาแบบไม่กลัว
ถ้าเข้ามันต้องเข้าทางนี้ถ้าจะเข้าจะเข้าไปหลังเวทีมันจะมีทางออก
ที่ออกไปมองนี่แม่มองแล้วพอพ่อแล้วยืน
ใช่ใช่แล้วมันเดินไปตรงที่ใต้นะตรงนั้นมันจะมีเลี้ยวซ้ายออกไปหลังเวทีได้ ออกไปหลังเวทีที่มันจอดมานะเดี๋ยวค่อยที่อาร์ตเข้าไป
ค่ะซอ
มันจะ
ซอนุชแล้วก็น้องลำเพลินลำแพนก็มาถึงแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้
ยังสนใจอีกอยู่
เออ ค่ะ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เดี๋ยว
ของจอนนี่เอาไป
เอามาให้ดูกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรลูกอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไร.